คฤหาสน์ไฮโซตาดีเห็นสัมพันธ์ มารีเบิร์นเนอร์ ล่าสุดรูปเดียวทำฮือฮาโต้งทูพีพลอยเฌอมาลย์ไฮโซมารีเบรินเนอร์สัมพันธ์ คืออะไร หลังปรากฏตัวพร้อมกันจนคนเอาไปพูดต่อๆนึกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่ลงรูปเดียว ก็ทำเอาคนเอาไปพูดกันกระจุยกระจายกับรูปการรวมตัวของพลอยเฌอมาลย์ โต้งทูพี มารีเบรินเนอร์ ไฮโซพรประภา วุ้นเส้นวิริธิภา ไฮโซนิกธนภูมิกุล และเป็กสัญชัยจนคนพูดกัน ใหญ่มากมายว่านี่คือการเปิดตัวแบบเป็นทางการของสองคู่เพราะก่อนหน้านี้เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดเคยมาว่ามีดาราสาวเลิกกับแฟน และผู้หญิงก็ไปกิ๊กรักใหม่กับแรปเปอร์ล่าสุด ยี่สิบห้า มีนาคม เป็กสัญชัยลงรูปเพิ่มเติมของการนัดเจอกันครั้งนี้ที่จะสังเกต เห็นได้ชัดๆเลยว่าเป็กนั่งหัวโต๊ะมารีนั่งตรงข้ามไฮโซ และรูปอื่นๆเพิ่มเติมของวันโดยมีกบทรงสิทธิ์มาร่วมงานร้องเพลง จนทำให้คนเมาส์กันไปไกลไปกันใหญ่ว่ารูปที่ว่าคือการเปิดตัวคู่พลอยโต้งทูพีและมารีไฮโซหรือเปล่าแต่ไม่ต้องรอช้า เพราะเป็กสัญชัยเข้ามาคอมเมนต์แบบดับสงสัยว่านัดทานข้าวกันเฉยๆคิดอะไรกันเยอะแยะจนคนเข้ามาคอมเมนต์ดับมโนกัน เพียบว่าใน ติ๊กต็อก มีคนเอาไปมโนจนเป็นตุเป็นตะ เอาไปสร้างเป็นละครได้เลยเรื่องหนึ่งหรือบางคนก็บอกว่าหัวหน้าแก๊งมาตอบเอง แบบนี้ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเห็นทีต้องแยกย้ายไปคนละทางสองทางเอาเป็นว่างานนี้ไม่มีใครเปิดตัวใครทั้งนั้นทานข้าวกันธรรมดา คิดอะไรกันไปไกลนี่งานนี้ก็ต้องรอพลอยเฌอมาลย์ โต้งทูพี มารีเบรินเนอร์ ไฮโซพรประภาออกมาพูดเองกันดีกว่า หากย้อนกลับไปนางเอกดังอย่างอ้ำออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกอ้ำเลิกตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยส่วนสาเหตุที่เลิกกัน ก็เรื่องเดิมเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่มีเรื่องผู้หญิงเป็นเรื่องนิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆพยายามปรับแล้วแต่ปรับไม่ได้และมันก็มีเหตุการณ์เกิดซ้ำๆหลายรอบมาก ก็เลยคิดว่าคงต้องพอกันแค่นี้จบกันดีไหมไม่ค่อยดีแต่ไม่ได้เกลียดยศกันค่ะเราพยายามที่จะไม่เกลียดกันแค่เราไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรคุยกัน ไม่สร้างความเกลียดยศไปมากกว่านี้ขอให้เกลียดยศเท่านี้พอค่ะไม่มีใครผิดใครถูกแค่เราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันชื่นชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นค่ะกลายเป็นจุดที่ทำทั้งสองเลิกกันค่ะ